สวัสดีค่ะท่านผู้ชม BORA Channel ดิฉันได้นำพาท่านนะคะออกจากที่ว่าการอำเภอตะกั่วป่าเข้ามาในพื้นที่หมู่ที่หก บ้านในปิตำบล บางไทรอำเภอตะกั่วป่าค่ะเราอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับสี่ ของ ผู้ร้องขอเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านรายหนึ่งซึ่งทางสำนักทะเบียนอำเภอตะกั่วป่าได้พิจารณาคัดเลือกให้เรามาพบปะพูดคุยกับเธอกันนะคะมาทำความรู้จักกับผู้ที่จะสนทนาพูดคุยกับเรา ในวันนี้นะคะท่านแรกคือ นางสาวอัจจิมาวงสุวรรณปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครอง ปฏิบัติการกำนันนายวุฒิคงเมืองค่ะ
ดีครับ
ค่ะท่านเป็นกำนันตำบลบางไทรแล้วก็ขณะเดียวกัน พื้นที่นี้ก็อยู่ในความดูแลของท่านในฐานะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านในปิด้วยค่ะ นายสาโรจน์ศรีเมืองค่ะท่านนี้นะคะค่ะ ท่านนี้เนี่ยเป็นสารวัตรกำนันตำบลบางไทร เป็นสามีของผู้ร้องด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นพยานปากสำคัญทีเดียวในการดำเนินการเรื่องดังกล่าวนี้ค่ะ ท่านสุดท้ายก็คือนางสาวเรืองทองพันธ์ค่ะ
นะคะ
ค่ะเธอคือผู้ที่ เคยเป็นบุคคลไร้สถานะบุคคลทางทะเบียนมาก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะมารับฟังรายละเอียดเรื่องราวชีวิตของเธอ นะคะ สารคดีตอนนี้ในชื่อเรื่องเรื่องเล่าจากบ้านในปิค่ะก็จะ นำพาท่านไป รับฟังชีวิตของเธอว่าความเป็นมาก่อนที่จะมาอยู่ที่เนี่ย เธอเป็นใคร เป็นอย่างไรมาก่อน นะคะและดูจากเรื่องราวแล้ว ถือว่า จะว่าผกผันไหมก็ ภูมิลำเนาเดิมไม่ได้อยู่ทางนี้เลยนะคะไม่ได้อยู่ตะกั่วป่าเลยไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนมาก่อนคะ
เมื่อก่อนก็อยู่ที่ ชลบุรีอะค่ะ มาทำงานที่ชลบุรี
อยู่ที่ชลบุรีแล้วตอนแรกเกิดเลยล่ะเป็นคนเกิดที่ไหน
จ้ะ แรกเกิดก็ ที่หนองคายค่ะที่บึเอ้ยที่เซกาค่ะ
ที่อำเภอเซกาจังหวัดหนองคาย
จ้ะ
อยู่ดินแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเขตชนแดนกับสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยมีแม่น้ำโขงกั้นนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อ คุณพ่อชื่ออะไรแล้วก็สัญชาติอะไร
คุณพ่อชื่อนายสมรทองพันธ์จ้ะ
ค่ะ
สัญชาติไทยจ้ะ
เป็นคนไทยโดยกำเนิดเลย
ค่ะ
คุณพ่อแล้วคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่เป็นคนลาวค่ะ
เป็นคนลาวสัญชาติลาวชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อนางจรจ้ะ
นางจร
จ้ะ
เอ่อพ่อกับแม่ มีมีลูกกี่คน แล้วเราเป็นคนที่เท่าไหร่
มีสามคนจ้ะ เราเป็นคนที่สอง
เรืองเป็นคนที่สอง
จ้ะ
อ่าตอนเรืองเกิดเกิดที่บ้านหรือเกิดที่โรงพยาบาลเกิดที่ไหนรู้ไหม
เกิดที่บ้านจ้ะ
เกิดที่บ้าน มีหมอตำแยทำคลอดเหรอสมัยนั้น
จ้ะ
ค่ะ อ่าเกิดปีพศเท่าไหร่วันเดือนปีจำได้ไหม
วันที่เก้าสิงหาจ้ะ พศ
เก้าสิงหา
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
จ้ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถ้าพูดถึงว่าระบบการทะเบียนไทยก็ได้มีการจัดทำทะเบียนบ้านมารุ่นแรกก็จะเป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ รุ่นที่สองจะเป็น สองพันห้าร้อยสิบห้า รุ่นที่สาม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตกหล่นจาก ระบบการทะเบียนราษฎรเนี่ย เรืองจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนาะแล้วก็มีการแจ้งกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในการที่ไปออกหลักฐานใบเกิด อ่าเขียนทำไมถึงไม่ได้ดำเนินการเรื่องตอนนั้นรู้เรื่องไหมพอจะรู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องจ้ะ
ไม่รู้เรื่องเลยแล้วได้รับการศึกษาอะไรที่นั่นไหมคะได้เรียนหนังสือไหม
จ้ะ ไม่ได้เรียนจ้ะ
ไม่ได้เรียน
จ้ะ
ก็โดยสรุปก็คือ เรืองทองพันธ์ เกิดที่อำเภอเซกาจังหวัดหนองคาย
จ้ะ
คุณพ่อเป็นบุคคลสัญชาติไทย
จ้ะ
คุณแม่เป็นบุคคลสัญชาติลาว
ค่ะ
มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสามคนพ่อแม่เดียวกัน
จ้ะ
ท่านผู้ชมคะ สงสัยเหมือนดิฉันไหมคะว่าจากเซกาหนองคาย แล้วทำไมชีวิตเธอถึงได้มาลงหลักปักฐาน อยู่ที่บ้านในปิ ตำบลบางไทรอำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เป็นการข้ามภาคข้ามเขตแดนเลย ลองเล่าชีวิตให้ฟังหน่อยว่าเมื่อเติบโตขึ้น แล้วก็ทำไมถึงถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้อาเส้นทางชีวิตเอาโดยย่อ
ดี
เอาโดยย่อ
พอดีมาทำงานนะคะ
<laughs> อ่า
มีนายจ้างเข้าไปหาคนงานให้มาทำงาน ตอนแรกก็ทำที่ชลบุรี
ค่ะ
แล้วก็อยู่ได้ไม่นานเขาก็พาลงมาที่เนี่ยค่ะ ที่ทับตะวัน
ทับตะวันนี่คือทำอะไรอ่ะ เป็นรีสอร์ทเหรอ
เป็น จ้ะ
ก่อนเป็นรีสอร์ทแต่
เป็นรีสอร์ทจ้ะ
เมื่อก่อนเป็นรีสอร์ท เดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหมทับตะวันเนี่ย
สึนามิเอาไปหมดแล้วครับ
สึนามิอ๋อ
<laughs>
เอ่อธรรมชาติได้กวาดเรียบไปแล้ว
ครับ
จ้ะ
ในสึนามินะคะก็หลังจากทับตะวันแล้วก็ ชีวิตเป็นยังไงต่อ เรารู้สึกไหมว่าเรา เรา เอ่อจะต้องทำบัตรประชาชน ไหมจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านไหมมีความพยายามไหมที่จะต้องไปมีตรงนั้นให้ได้ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงทำงานกับนายจ้างนายจ้างเรียกหลักฐานไหม
ช่วงที่ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยนายจ้างไม่ทำอะไรให้เลย
ไม่มีเลย ค่ะ
มา นึกอยากจะทำอย่างนั้นก็ตอนที่มาได้แฟนมาอยู่กับแฟนแล้ว
อ๋อมาเจอกับคุณสาโรจน์เจอกันได้ยังไงอ่ะพบรักกันได้ยังไง
จ้ะ <laughs> ที่ทับตะวันเนี่ยค่ะพอดีพี่เขาไปทำงานเขา อะไรอะเขาเขาเอาเขาออกเรือจับกุ้งอะค่ะ
ออกเรือจับกุ้ง
ค่ะ
เขาไปพักที่นั่น
จับหมูกุ้งไง
นั่นนะคะเขาได้เจอกันที่นั่น
อืมตอนนั้นเราอายุประมาณเท่าไหร่คะ
<laughs> ก็ประมาณสิบ หกสิบห้าสิบหก
แล้วก็รู้จักคบหากันกี่ปีคะกว่าจะรู้ร่วมหอรงลงอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่กี่เดือนนะคะ เพราะว่าเรื่องตอนอยู่ที่นั่นก็ไม่ได้ไปไหนเลย
อืม ค่ะ
ไม่ไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยเขาอยู่ที่นั่นไม่ได้ไปไหน เขาก็บอกว่าไปไหนไม่ได้ไม่มีบัตรอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม
นั่นก็เลยพี่ก็ชวนออกมาข้างนอกว่าเออออกมาซื้อของอะไรแบบนี้ก็ได้อยู่กับพี่เขาตั้งแต่วันนั้นเลย
แล้วตอนที่แต่งงานกับเขาเขาไม่มีหลักฐานเลยเลยอ่ะ
ผมก็ไปบอกท่านน้อยก่อนนะครับ
อืม
แจ้งไว้ก่อน
เคยสงสัยอะไรในตัว คุณเรืองไหม ท่านผู้ใหญ่สมัยนั้นให้ความเห็นยังไงเมื่อเขาพาไปดำเนินการยังไง
ก็ดำเนินการก็บอกว่า เอา ขอดูบัตรอะไรแบบนั้นเห็นว่ายังอายุยังไม่ถึงอะไรเนี่ยผมก็เขาบอกเขา
ค่ะ
เขาว่าไม่มีบัตรทีนี้ผมก็ รู้สึกว่าลงบันทึกไว้นั้นด้วยนะที่ว่าพามานั้น
ค่ะ
ตามตามธรรมเนียมนะลงบันทึกไว้ด้วยว่าได้พากันมา
อืม
คือไม่ได้ พาหนีอะไรแบบเนี้ยคือตามกันมาแบบนี้แหละที่ว่าก็ลงบันทึกไว้แต่ว่าไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะ
ลงไว้เป็นหลักฐานว่าสองคนนี้ได้ ชอบพออยู่กินกันฉันสามีภรรยา
ครับผม
นะคะ ให้
ก็ตามหาครอบพ่อเขาอะไรเนี่ยแต่ว่าเขาก็บอกพ่อเขาอยู่คนละถิ่นกัน
ค่ะ อืม
<laughs> แต่ว่าได้ลงบันทึกไว้เผื่อมีปัญหาอะไรประมาณนั้นนะครับ
คือตอนนั้นเรืองก็รู้อยู่ว่าพ่อตัวเองอยู่เซกาหนองคายติดต่อกับพ่อทางบ้านตลอด
รู้จ้ะ ช่วง
ตลอดไหม
แรกๆติดต่อไม่ได้เลยจ้ะ
พอเริ่มติดต่อกับคุณพ่อได้ ก็ เริ่มเริ่มมีความหวังว่าจะดำเนินการ มีอะไรเป็นตัวจุดประกายให้เราจะต้อง
จ้ะ
ฮึดดำเนินการให้กับภรรยาให้ได้
ครับนะผมก็ดิ้นรนอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ มีลูกด้วยกันกี่คน
อืม สองคนครับ
ตอนแจ้งเกิดมีปัญหาอะไรไหมมีคนเขาซักถามบัตรแม่ไหมอะไรไหม
ไม่ครับตอนนั้นไม่
ไม่ใช่ไหมคะก็ตอนหลังก็ลูกก็ได้สัญชาติโดย หลักของบิดาอยู่แล้วใช่ไหมคะ อืม ก็ ไอแรงฮึดสุดท้ายก่อนที่เขาจะได้เนี่ยพี่สาโรจน์ต้องอยู่เบื้องหลังแน่นอน
ครับ
ลองเล่าให้ฟังสิคะว่าดำเนินการยังไงอะไรเป็นค่ะ
เพราะว่า
แรงผลักดันยังไง
ต้องดิ้นรนไปเรื่อยครับต้องพยายามให้ได้ที่สุดนะครับ
ค่ะ
พาพ่อตาไปเนาะสงขลานะครับ
อืมคือหลังจากมีโซเชียลเน็ตเวิร์กมีโทรศัพท์ติดต่อคุณพ่อได้ ก็เรืองทำยังไงบอกพ่อยังไงพ่อมาเองหรือว่าเอารถไปรับ
พ่อมาเองเลยค่ะพ่อมาเองเลย
มาเองครับ
มารถ
พอโทรติดต่อได้ ก็แค่บอกบอกที่อยู่แกว่าเออมาลงตรงนี้ขึ้นรถตรงนั้นมาตรงนี้พ่อมาถึงที่เนี่ยเลยบขสตะกั่วป่าเลย
อืม โทษทีพ่ออายุเท่าไหร่แล้วที่พ่อ
มากี่ครั้งแล้ว
สาม
มาเนี่ย
ก็
สามครั้งแล้วพ่อเขามาสามครั้งแล้ว
หกสิบได้เลยมั้งค่ะ
บ้านเนี้ยแกก็มาช่วยตอนนั้น
อ๋อ อ๋อพ่อมาสามครั้งแล้วมา
จ้ะ
ครับ
โดยรถโดยสารมาด้วยตนเอง
ครับ
จ้ะ
อืม ค่ะ แล้วก็ยังไงพ่อมาสามครั้งครั้งไหนสำเร็จ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะสำเร็จ
ครั้งสุดท้ายคือสำเร็จ
จ้ะ
ค่ะทำยังไงมั่งกว่าจะไปถึงอำเภอนี่คือทำยังไงกันมั่งค่ะ
อย่าดีใจผม
เอ่อไปหาท่านในท่านท่านปลัดที่อำเภอ
ครับ ครับ
จ้ะ
ค่ะทีนี้ต้องรบกวนท่านปลัดอติมาช่วยเล่าขั้นตอนต่อจากนี้ที่เขามาพบเรานะคะ
เอ่อขั้นขั้นตอนแรกเอ่อผู้ยื่นคำร้องก็คือพี่เรืองกับเอ่อท่านเอ่อพี่สาโรจน์ก็เบื้องต้นก็ไปพูดคุยเบื้องต้นกันก่อนค่ะว่าเอ่อ พี่เรืองเนี่ยมีพ่อเป็นคนไทยนะและต้องการมีบัตรประชาชนต้องการเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านถึงก็ เอ่อคุยเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วเลยแจ้งให้พี่เรืองทราบว่า ขอบัตรประชาชนของพ่อหรือว่าเอกสารอะไรของพ่อที่แสดงให้เรารู้ว่า พ่อของคุณเนี่ยมีชื่อในเอ่อเป็น บุคคลสัญชาติไทยค่ะ ก็ พอทราบแบบนั้นแล้วปุ๊บ ก็สอบสวนปคสิบสี่พี่เรือง ก็บังเอิญตอนนั้นพ่อพี่เรืองก็มาอยู่ที่บ้านด้วยแล้วก็สอบสวน พี่เรืองแล้วก็พ่อก็ก็สอบสวนเสร็จ ก็เสนอท่านนายอำเภอว่าท่านต้องการที่จะ ตรวจ ดี เอ็น เอ บุคคลคนนี้ไหมหรือว่าท่านจะเรียกเอกสารอะไรเพิ่มเติมไหมท่านก็ ขอ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ทำหนังสือส่งตัวพี่เรืองและก็ ของคุณพ่อ
ค่ะ
ตรวจ ดี เอ็น เอ ที่มอค่ะ
ค่ะ
ก็ เราอยู่ระหว่างรอผลผลการตรวจก็ ขอรายชื่อของ ญาติ ของพี่เรืองอะค่ะป้าน้าอาของพี่เรืองสองราย
สอบพยานเพิ่มเติมอืมค่ะ
ก็ ใช่ค่ะ ก็ ขอความอนุเคราะห์อำเภอเซกา
ค่ะ
ก็ ส่งหนังสือขอความอนุเคราะห์แล้วเขาสอบสวนพยานบุคคลมาให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ก็ บันทึก ถึงท่านนายอำเภอ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผล ดี เอ็น เอ ออกมา
ผล ดี เอ็น เอ ออกมาเป็นพ่อลูกกันนะคะ
เพราะลูกกันทีนี้กระบวนการที่เราไปยื่นหนังสือถือหนังสือจากอำเภอไปที่ที่มอที่คณะแพทยศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปขอผลตรวจสอบเนี่ยเราดำเนินการโดยทุนทรัพย์ส่วนตัวเราเองหรือว่าทางราชการสนับสนุนช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเรายังไง
ทุนทรัพย์ผมเองครับ
ทุนทรัพย์เองค่ะ
เรา
ครอบครัวนี่ครับ
อืมอันนี้ก็คือไม่ได้เข้าโครงการของทางอำเภอทางสำนักแผนการทะเบียนที่จัดสรรงบประมาณมาให้
ค่ะ
จ้ะ
ผู้ร่วมโครงการที่ทำรายชื่อกับทางอำเภอมีเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้มีประมาณสิบรายค่ะ
สิบราย
ค่ะ
ข้อมูลกันเลย
อ่าปีที่แล้วจะมีงบประมาณมาของอำเภอตะกั่วป่า ได้งบมาสองรายค่ะ ส่งไปตรวจ ดี เอ็น เอ เรียบร้อย แล้วก็เพิ่มชื่อเข้าในทะเบียนบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมก็จะได้มาไม่เยอะแล้วแต่ที่เขาจะจัดสรรมาให้เพราะฉะนั้นในสิบรายเนี่ยสิบรายนี่คือหักสองรายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเหลือ
ก็เหมือน เอ่อ เหมือนบางราย บาง บางรายเขาก็อยากจะไปตรวจ ดี เอ็น เอ เอง
ค่ะไม่ไม่รอละไม่รองบหลวงนะ
ใช่ค่ะ เขา
อืมก็ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ลองสารตะดูซิว่าจ่ายกันไปเท่าไหร่ค่ารถค่าเดินทาง
ค่าน้ำมันอะไร
ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เผื่อคนอื่น
ประมาณสองหมื่นสามครับ
คะ
ค่าห้องพักอะไรด้วยครับ
หมื่น
พันสองพันสาม
หมื่นหมื่นกว่าค่ะ
หมื่นกว่า
กว่า
จ้ะ
ครับ
โอ
ก็ค่าตรวจดีเอ็น
้
ค่าตัวนี้
เอก็แปดพัน
ค่าตรวจดีเอ็นเอแปดพัน
จ้ะ
ครับ
หรอ
ค่าน้ำมันรถก็ตั้งหลาย สองสามพันนะ
อ๋อน้ำมันรถไปกลับสองสามพันก็ตีทั้งค่าที่พักค่าอาหารการกิน
<laughs> ไปกลับ ค่ากิน
ครับ
ก็หมื่นกว่าบาท
ครับ
นะคะแต่หมื่นกว่าบาทนี่ถือว่าคุ้มไหม
คุ้มครับ
คุ้มจ้ะ
คุ้ม <laughs> คุ้มกับสิ่งที่ที่เราได้รับตอบกลับมาเนาะคือถ้าอยู่ใน
ค่ะ
ฐานะทางเศรษฐกิจที่พอจะดำเนินการได้นะคะก็ดำเนินการ
จ้ะ
แล้วก็ได้ รับบริการที่สะดวกรวดเร็วนะคะ
จ้ะ
ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะท่านผู้ชมคะ เผื่อที่พี่น้องประชาชนผู้ไร้สถานะทางทะเบียนที่ยังรอกระบวนการพิสูจน์สถานะยืนยันตัวตนของตนเองในการขอเพิ่มชื่อ ขอมีสถานะทางทะเบียนนะคะก็จะได้ศึกษาเป็นแนวทางว่า ในการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ นั้นมีค่าใช้จ่าย ค่ะถ้าเกิดว่าผู้ร้องสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะทำให้รวดเร็วขึ้นแต่ถ้าท่านใดที่ ไม่ไม่พร้อม ก็ลงรายชื่อไว้กับสำนักทะเบียนอำเภอ นะคะเข้าชื่อเรียงลำดับตาม ตามลำดับไว้ในโครงการนะคะที่เราจะจัดสรรงบประมาณลงมาให้แต่ละอำเภอ ค่ะ ก็ รบกวนน้องอาจิมา เล่าถึง เมื่อได้หลักฐานเสนอท่านนายอำเภอแล้ว อันนี้ในเรื่องของข้อกฎหมายตามระเบียบขั้นตอนต่างๆที่ดำเนินการให้เขานะคะ ช่วยเรียงลำดับ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบค่ะ
อ่า ขั้นตอนแรกก็พี่เรืองอ่าพี่เรืองเป็นบุตรของบุคคลที่มีสัญชาติไทยก็คือพ่อเป็นบุคคลมีสัญชาติไทยนะคะ
ค่ะ
ก็พี่เรืองจะเข้ามาตราเจ็ดนะคะของพรบสัญชาติค่ะ ก็เอ่อ เป็นบุตรของคนไทย
โดยหลักสายเลือดเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ จะเข้าพรบอ่าพรบทะเบียนราษฎร์สองห้าสามสี่
ค่ะ
ก็จะเข้ามาตราเก้าสิบเจ็ดก็เพิ่มชื่อและรายการบุคคลก็ ของพี่เรืองจะเป็นประเภทที่ไม่มีเอกสารแสดงตนอะไรเลย
ค่ะ
แล้วก็ก็จะเพิ่มชื่อให้กับพี่เรืองค่ะ
ค่ะ
ตามระเบียบแล้วก็ข้อปฏิบัติของข้อสามสิบเจ็ดพรบทะเบียนราษฎร์ด้วยค่ะ
ค่ะ บัตรประชาชนถือไว้กับตัวไหม
<laughs> จ้ะ
ความรู้สึกแรกที่ได้ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมากเลย
<laughs> อยากจะบอกอะไรกับทางท่าน
การเดินทางก็สะดวก
ท่านปลัด
ค่ะ
อาจิมาท่านนายอำเภอนะคะ
นั่นนะ
ขอบคุณค่ะ
หรือแม้กระทั่งกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งค่ะ
นั่นนะขอ ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่า ที่ช่วยทุกอย่างนะกับกำนันกันครับ
ใช่ขอบคุณมาก
ค่ะ
นี่พูดเป็นก็ โดย กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเองก็เห็นความสำคัญนะคะของ บุคคลทุกกลุ่มทุกประเภทที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทยเนี่ยค่ะ ค่ะก็สำหรับนโยบายเรื่องการการแก้ไขปัญหาบุคคลไร้รัฐไร้สถานะต่างๆทางท่านนายอำเภอตะกั่วป่าท่านก็ได้เร่งรัดดำเนินการจัดทำแผนงานดำเนินการในพื้นที่อยู่แล้วทราบว่าก็มีอยู่ประมาณกลุ่มชาวเลนะคะที่ยังมีเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปด รายแต่กรณีนี้คือเป็นบุคคล สัญชาติไทยนะคะเป็นบุตรของบุคคลสัญชาติไทยไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์นะคะแต่ก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงนะคะมีความเท่าเทียมกัน ก็ในโอกาสนี้ทีมงานประชาสัมพันธ์สำนักบริหารการทะเบียนต้องขอขอบคุณท่านกำนันวุฒินะคะท่านปลัดอจิมา แล้วก็คุณสาโรจน์สาวัตรกำนันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคุณเรืองทองพันธ์เป็นอย่างสูงนะคะที่ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราแล้วก็ท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ สารคดีชุดเรื่องเล่าจากบ้านในปิหมู่ที่หกตำบลบางไทรอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาก็ จบลงนะคะแล้วก็พวกเรา ขอ ได้พบกันในโอกาสหน้าค่ะก็กราบสวัสดีค่ะ